เมื่อวานนี้นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยบอกว่าในระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2566 เป็นช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ 2566 ซึ่งมีวันหยุดต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันเลยทีเดียวอย่างน้อยก็ 4 วันแหละสถานบริการหรือสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการและสถานที่ประกอบธุรกิจโรงแรมอาจจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองหรือกิจกรรมพิเศษต่างๆซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวหรือประชาชนเข้าไปใช้บริการและก็ร่วมกิจกรรมจำนวนมากทำให้สถานที่ดังกล่าวนั้นอาจเกิดความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นได้เช่นเกิดการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายอันนี้เราก็เป็นข่าวกันทุกปีละช่วงเทศกาลทั้งปีใหม่และสงกรานต์อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าจะเกิดเหตุเพลิงไหม้อันนี้ก็เจอกันเกือบทุกปีเหมือนกันซึ่งจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของผู้มาใช้บริการรวมทั้งส่งผลกระทบต่อความเรียบร้อยของสังคมโดยรวมด้วย นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้เน้นย้ำบอกว่ากระทรวงมหาดไทยไม่มีนโยบายย้ำนะกระทรวงมหาดไทยไม่มีนโยบายหรือคำสั่งให้หน่วยงานราชการในสังกัดและสถานประกอบการที่อยู่ในความรับผิดชอบงดจัดงานรื่นเริงเนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2566 นี่คือคำพูดของปลัดกระทรวงมหาดไทยนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ไม่มีนโยบายในการที่ให้หน่วยงานราชการในสังกัดและสถานประกอบการที่อยู่ในความรับผิดชอบงดจัดงานรื่นเริงไม่มีนโยบายให้งดจัดงานชัดเจนนะ
ค่ะ จัดไปเถอะค่ะ
จะได้เข้าใจชัดเจน
ค่ะ
ต่อไปครับ ปลัดกระทรวงมหาดไทยก็บอกอีกว่าเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลแห่งความสุขจึงได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดกำหนดมาตรการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลสวัสดิภาพของประชาชนโดยจัดชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วตรวจตราและเข้มงวดกวดขันสถานบริการสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการโรงแรมให้ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดนะครับโดยเฉพาะเรื่องเวลาเปิดปิดนี่สำคัญสถานบริการต่างๆการห้ามไม่ให้บุคคลที่มีอายุต่ำกว่ากฎหมายที่กำหนดไว้เนี่ยเข้าไปใช้บริการไม่ให้มีการนำอาวุธยาเสพติดเข้าไปในสถานประกอบการไม่ให้มีการมั่วสุมกระทำความผิดในโรงแรมการจัดทำทะเบียนผู้พักตลอดจนการทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์อันนี้ก็ต้องระวังไว้ในช่วงเทศกาลด้วย คือต้องระวังทั้งช่วงเทศกาลและเวลาปกติแหละครับเรื่องแบบนี้นะฮะการค้าประเวณีการพนันและก็การจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หากพบการกระทำความผิดก็ให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยเด็ดขาด แล้วก็ตรวจสอบเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยของอาคารด้วยเพราะว่าอาคารบางที่อยู่มาหลายปีระบบการอะไรเขาเรียกว่าซ้อมหนีไฟหรือระบบไอหัวฉีดสเปรย์น้ำต่างๆนี่มันยังใช้ได้ไหมซ้อมกันหน่อยฝึกกันหน่อยกันไว้ดีกว่าแก้เพราะว่าถ้าวันที่มันแย่แล้วมันแก้ไม่ทันฮะพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายเพราะฉะนั้นระบบป้องกันอัคคีภัยของอาคารต่างๆแต่ละท่านภาครัฐภาคเอกชนลองตรวจกันหน่อยไหมว่าไอหัวฉีดน้ำดับเพลิงเนี่ยเป็นสนิมหรือเปล่ามันกดแล้วน้ำออกไหมเอาให้แน่เอาให้ชัวร์อย่ามั่วนิ่มไม่ได้
เช็ค ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
เพราะเวลาเกิดขึ้นความเสียหายชีวิตคนเนี่ยเวลามันตายแล้วเนี่ยมันเรียกคืนไม่ได้นะพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายต่อให้ร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดชีวิตก็เรียกคืนไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันดูแลหน่อยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับอาคารต่างๆระบบป้องกันต่างๆและก็แจ้งให้ผู้ประกอบการเนี่ยคำนึงถึงจำนวนผู้เข้าไปใช้บริการด้วย
ค่ะ
นะฮะบางทีเยอะเกินไปหรือเปล่านะฮะให้สัมพันธ์กับประเภทกิจการการใช้อาคารไม่ให้แออัดหนาแน่นจนเกินไป
ใช่
เพื่อป้องกันไม่ให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตจากการเบียดของคนจำนวนมากหรือว่าเขาเรียกว่า
ใช่
crowd crush นะฮะดังที่เคยเกิดในต่างประเทศแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และมาตรการด้านสุขลักษณะป้องกันความเสี่ยงจากโรคโควิด -19 ด้วยอย่าลืมโควิด -19 ถึงไม่มีการแถลงแล้วเขาจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่มันยังระบาดอยู่นะพี่น้องประชาชน
ใช่ค่ะ
มันยังมีอยู่นะมันไม่ได้หายไปจากโลกนะ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยบอกอีกว่า ให้ทุกจังหวัดได้รณรงค์และสร้างความตระหนักรู้ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยทั้งเรื่องเมาไม่ขับง่วงไม่ขับ สวมหมวกนิรภัยรัดเข็มขัดนิรภัยขับไม่โทรไม่เล่นไลน์เพื่อให้พี่น้องประชาชนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเดินทางสัญจรอย่างปลอดภัยคนเดินเท้าคนเดินถนนก็มีความปลอดภัย ก็จะทำให้เป็นการลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ได้และประชาสัมพันธ์สายด่วนศูนย์ให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆเช่นหน่วยแพทย์ฉุกเฉินเอาจำกันไว้ให้ดีกับพี่น้องประชาชน1669อันนี้หน่วยแพทย์ฉุกเฉินเขา
ใช่ค่ะ
นะนี่เป็นหมายเลขที่
มีอะไรโทรเลยเบอร์นี้นะคะ
จำเป็น ถูกต้อง สำหรับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลอย่างนี้แพทย์ฉุกเฉินก็1669จำให้ขึ้นใจแจ้งเหตุเพลิงไหม้ดับเพลิงที่199 199อันนี้แจ้งเหตุเพลิงไหม้ดับเพลิง
ค่ะ
หรือแจ้งเบาะแสการกระทำความผิดผ่านสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมก็1567 1567อย่างนี้แล้วก็สามารถขอรับความช่วยเหลือหรือขอรับการบริการอำนวยความสะดวกด้านต่างๆได้ที่จุดให้บริการประชาชนทั้งถนนสายหลักถนนสายรองทั่วประเทศเขาก็จะมีการตั้งเต็นท์ถ้าคุณขับแล้วรู้สึกว่ามันง่วงมันไม่ไหว จอดเถอะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องรีบ
ถูกต้องดิฉันเนี่ยจอดข้างทางประจำนะคะขับรถยาวๆไม่ไหวก็ง่วงก็โอ้โหขับต่อไปไม่ไหวนะคะ
ถูกต้องครับ ง่วงดีกว่าครับอย่าลืมคุณอาจจะคิดว่าคือคนเราเวลาขับรถชอบคิดอย่างนี้คุณเป็นประภัยเป็นไหม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวนิดเดียวจะถึงแล้ว
อีกนิดเดียว อีก2 กิโลจะถึงบ้านแต่คุณหารู้ไหมไอ้2 กิโลสุดท้ายนั่นหมายถึงคือ เพชฌฆาตมาพิฆาตชีวิตคุณไปก็ได้
ใช่ค่ะ
ระวังนะครับไม่ประมาทเป็นดีที่สุด
วิ ถูกต้องวิเดียววินาทีเดียวที่หายไปนะคะ
ไม่ได้ ถูกต้องเนี่ยเขาถึงย้ำไงปลัดกระทรวงมหาดไทยถึงย้ำว่าไอ้ไลน์ไอ้มือถืออะไรต่างๆคุยไปแชทไปคุยไปแชทไปขับไปจะถึงบ้านแล้วนะจ้าบอกกับพี่น้องที่คอยอยู่ที่บ้านไลน์พิมพ์ไปขับรถไปมองหน้าจอโทรศัพท์ไปตุ้มสรุปแล้วไลน์บอกว่าจะถึงบ้านแล้วนะจ้าสุดท้ายไม่ถึงบ้าน
ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ต้องระวัง
ไปถึงสวรรค์แล้วเรียบร้อย
ค่ะ
จบเลยชีวิตจบเฮ อย่าให้การตัดสินใจผิดพลาดแค่เสี้ยววินาทีมาขยี้ชีวิตของคุณอย่างไม่มีวันกลับในช่วงปีใหม่เตือนกันอย่างนี้ครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายครับ
ค่ะ จัดได้แต่ต้องจัดอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ